สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเรื่องการพวกใช้แจ็คใช้อะไรเนี่ยนะฮะ แจ็คเนี่ยมันมีหลายประเภทครับอันนี้ก็ที่ผมให้ดูเนี่ย 3,000 กว่าวัตต์ นะฮะใช้งานหนักนะฮะใช้เสียบไฟบ้านเราเนี่ยนะครับนะฮะนี่ถือว่าเป็นตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะ แล้วเลยจากนี้ก็จะเป็นพวกแจ็คลมเครื่องลมที่เราจ้างเข้ามานะฮะแล้วรองลงมาก็คือแจ็ค800 กว่าวัตต์ เรียกบางทีก็เรียกแจ็คปืนกลนะฮะ800 กว่าวัตต์ คือแจ็คพวกนี้จะใช้งานดีกว่าที่เราไปใช้สว่าน กระแทกแล้วก็ไปแจ็คจะเสียหมดแล้วครับ ผมนี่เสียไป10 ตัวแล้ว เลยต้องใช้แจ็คที่มันมีคุณภาพขึ้นมาเป็นแจ็คปืนกลนะฮะ ทีนี้ผมจะกล่าวถึงว่าเวลาพวกแจ็คเนี่ยมากีตาร์ตัวนี้นะราคาแพงพอสมควร เมื่อเวลาเสียการซ่อมก็จะแพงตาม ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดว่า เราไปหาเครื่องที่เป็นแบรนด์ที่เรา ไม่ซ่อมซื้อเลยนะฮะผมก็ไปได้แจ็คมาอย่างอันนี้เป็นแจ็คของคุณใด นะฮะเป็นแจ็คคุณใด800 กว่าวัตต์นะฮะ ใช้งานดีมากครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อมาเลยนะฮะเนี่ยฮะ แจ็คคุณใด ตัวหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าบาทนะฮะ เนี่ยฮะทีนี้ใช้งานมา 7-8 งานแล้วครับได้ผลดีฮะ ก็จะตรวจตรงน้ำมันเครื่องไอ้ตัวจาระบีครับจาระบีแล้วก็หล่อลื่นให้มันคงที่จาระบีเขาจะเติมอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็ต้องหมุน เวลาแห้งเราก็เติมเข้าไปจาระบีชนิดดีนะ ก็เลยไม่ซ่อมครับเอาเงินที่เราซ่อมเนี่ยมาซื้อใหม่แทนเลยนะฮะ แล้ว ผมไปซื้อที่ไทยวัสดุนะฮะ ไทยวัสดุนี่จะมีเครื่องมือครบครันนะ แล้วก็ เขาก็มีโปรโมชั่นว่า ถ้าเผื่อเราอุดหนุน 10,000 บาทภายใน 10,000 บาทวงเงินที่เราซื้อครั้งเดียวเนี่ย 10,000 บาทนะ เขาก็จะแถม ที่เจีย4 นิ้ว 1 ตัว นะเนี่ย คือแถมให้ ว่าเราซื้อเขาครบวงเงิน 10,000 บาทเขาจะแถมให้1 ตัวเลยครับอันนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับ ก็เลยบอกเพื่อนๆว่าถ้าเผื่อเครื่องมือที่เราเสียเนี่ย การซ่อมมันใกล้เคียงกับที่ของใหม่เนี่ย เราซื้อไปเลยครับ แรกแรกคุณใดเนี่ยผมก็ยัง ไม่ค่อยมั่นใจในแบรนด์เขาเหมือนกัน ก็เลยใช้งานอยู่ 7-8 งาน แจ็คพื้นนะ แล้วก็แจ็คเสา ก็ใช้ได้ผลนะ ก็มีเวลาพักพอสมควรนะ นั้นผมก็เลยแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเผื่อเป็นเครื่องมือที่เราเสียแล้วซ่อมทีเป็น หลายพันเนี่ยให้ซื้อใหม่ไปเลยครับ นะเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่แล้วก็แนะนำเพื่อนๆบางคนว่า เมื่อเราซื้อครบ 10,000 ก็จะมีโปรโมชั่น นะ แถม อันนี้ให้เรา นะ ก็ได้ประโยชน์ดีกว่าที่เราไปซ่อมนะฮะแล้วพวกเนี้ย แจ็คพวกเนี้ยใช้แล้วต้องพักครับ พักเป็นช่วงๆนะอย่าใช้ ลากยาวตลอดบางทีเครื่องก็ทนไม่ไหวครับความคงทนก็จะน้อยลง ต้องพักนะฮะ ผมก็เลยแนะนำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สำหรับงานช่างด้วยกันเนี่ยฮะ ว่าการซ่อมเครื่องมือที่ดูแล้วมันเก่ามากเวลาซ่อมตัวนี้ตัวนั้นเสียเนี่ยให้ซื้อใหม่ไปเลยครับ ผมเลยแนะนำเพื่อนๆครับสวัสดีผมช่างปานเมืองนนท์ครับ